ผลลัพธ์ที่พิสูจน์แล้ว มอบคุณประโยชน์ยาวนาน เทคโนโลยีล้ำหน้าล่าสุด เราคือเจเนส เราคือ Generation Young สัมผัสระบบเสริมสร้างความอ่อนเยาว์สุดล้ำหน้าของเจเนส นิยามใหม่ให้ความอ่อนเยาว์ในทุกครั้งที่ใช้ผลิตภัณฑ์ YES ถูกพัฒนาเพื่อประสานประสิทธิภาพการทำงาน เมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลผิว และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารควบคู่กัน ซึ่งคุณไม่สามารถพบระบบนี้ได้ในที่อื่น ระบบ YES ทำให้คุณแลดูและรู้สึกอ่อนเยาว์ มีชีวิตชีวากระปรี้กระเปร่า ตอบ Yes กับการบำรุงผิวพรรณให้แลดูอ่อนเยาว์ด้วยลูมิเนส ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวต่อต้านริ้วรอย ซึ่งช่วยคงความอ่อนเยาว์และเปล่งปลั่งสดใส ช่วยให้ริ้วรอยแลดูลดเลือนลง พร้อมเผยผิวเปล่งประกายเจิดจรัส ตอบ Yes เพื่อปกป้องร่างกายจากการถูกทำลายด้วย Reserve สูตรส่วนผสมเฉพาะของ superfruit สุดยอดผลไม้ที่ได้ชื่อว่ามีสาร antioxidant สูง เพื่อช่วยดูแลร่างกายให้มีสุขภาพแข็งแรง ทำให้คุณสดชื่นและรู้สึกสดชื่น ตอบ Yes เพื่อฟื้นฟูร่างกายด้วยฟินิติ สูตรส่วนผสมเอกสิทธิ์ที่ช่วยเสริมสร้างความอ่อนเยาว์ สารต้านอนุมูลอิสระ และสารสกัดจากผักและผลไม้ ที่เจเนส มันอยู่ใน DNA ของเรา ที่จะมุ่งคิดค้นพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อช่วยคุณรู้สึกและแลดูอ่อนเยาว์ ตอบ Yes เพื่อสร้างความสมดุลด้วยระบบเซนบอดี้ซึ่งมุ่งเน้น 3 องค์ประกอบสำคัญ เพื่อให้ร่างกายฟิต ระงับความอยาก เผาผลาญไขมัน และเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ใช้ช่วงที่ 1 เพื่อดีท็อกซ์ ลดล้าง และขับของเสีย ใช้ช่วงที่ 2 เพื่อเผาผลาญ เผาผลาญ เสริมสร้างและฟื้นฟู ตอบ Yes เพื่อช่วยบำรุงด้วย AM Essentials และ PM Essentials AM Essentials สูตรอันเป็นนวัตกรรม ซึ่งประกอบด้วยวิตามินที่จำเป็น แร่ธาตุสำคัญ และส่วนผสมเอกสิทธิ์ เพื่อช่วยชะลอความแก่ก่อนวัย ช่วยเพิ่มพลังงาน และช่วยให้อารมณ์แจ่มใส PM Essentials สูตรส่วนผสมช่วยฟื้นบำรุง ต่อต้านความแก่ก่อนวัย และเตรียมร่างกายคุณให้พร้อมนอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มอิ่ม ตอบ yes ให้กับการเพิ่มพลังงาน ด้วยนีโวซึ่งให้พลังงานกระปรี้กระเปร่าสี่สูตรสดชื่น ส่วนผสมจากน้ำผลไม้แท้นีโวให้พลังงานเพียง 50 แคลอรี่ต่อกระป๋อง ซึ่งเป็นพลังงานที่พอเพียง ไม่มีสารปรุงแต่งรส สี หรือสารให้ความหวาน มาพร้อมรสชาติที่คุณต้องหลงรัก ตอบ yes ให้กับการลดเลือนเส้นริ้ว ริ้วรอย รูขุมขนให้ดูจางลง ด้วย Instantly Ageless Micro Cream ที่คิดค้นขึ้นเป็นพิเศษ เพื่อดูแลผิวที่สูญเสียความยืดหยุ่น เผยผิวที่ดูยกกระชับขึ้น เห็นผลใน 2 นาที และคงผลลัพธ์นาน 6-9 ชั่วโมง ไม่ว่าจะแค่ฟื้นฟูผิวให้แลดูอ่อนเยาว์หรือสนใจสมัครเข้าร่วมแผนธุรกิจที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ ด้วยการมอบผลตอบแทนทางการเงินที่ยั่งยืน และรางวัลไลฟ์สไตล์ท่องเที่ยว เพียงสิ่งเดียวที่คุณต้องทำ ตอบ yes กับ เจอเนส